はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso 2 New Genesis ครับ และในคลิป Tip and Trick ใน part นี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการออก quest เพื่อที่จะรับรางวัลยังไงให้แบบไวๆ แล้วก็จะได้สามารถลงรอบต่อไปเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับความจริงเทคนิคนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่ทำมันกันมาตลอดตั้งแต่สมัยเล่น pso 2 กันอยู่แล้วนะครับ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้วิธีนี้ แล้วก็อาจจะยังทำไม่ได้เร็วมาก ก็จะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรื่องเกี่ยวกับวิธีการออก quest ที่ว่าเนี่ยครับก็คือเวลาที่แบบว่าเราไปลงพวก quest ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Cocoon ตัว Battle Deer หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Limited Quest Urgent Quest อะไรแบบนี้เนี่ยเวลาที่ทำการจบ quest แล้วปุ๊บมันก็จะมีการสรุป rank ต่างๆนานาแล้วก็ได้รับของรางวัลกันมาใช่ไหมครับซึ่งทีเนี้ยมันก็จะมีเทคนิคที่เราสามารถทำการ skip ช่วงหลังไปได้เลย แล้วก็จะได้สามารถไปลง quest ตัวอื่นเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเข้าไปใน quest กันก่อน เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ มาทีนี้เมื่อเราอยู่ในตัว quest นะครับแล้วก็ต้องการจะออกจาก quest เนี่ยเราก็สามารถทำได้ตามนี้นะครับ โดยการเปิดหน้าเมนูขึ้นมา มาที่หัวข้อล่างซ้ายที่เป็นหัวข้อ Task กับ Quest แล้วก็เลือกหัวข้อสุดท้ายเลยครับ ก็คือจะเป็นหัวข้อที่เป็นการบอกข้อมูลของตัว quest ว่าอ่ะ quest เนี่ยมีอะไรยังไงอ่าเรื่องเกี่ยวกับตัวชื่อ quest ระดับต่างๆ เงื่อนไข แล้วก็ขอรับเนี่ยก็จะมีการบอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้หัวข้อที่ สอง ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการที่เราสามารถทำการยกเลิก quest ก็คือเป็นการออกจาก quest กันได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่าทำการกดไปปุ๊บเราก็จะเด้งออกจาก quest แล้วก็กลับไปที่ตัวเมืองกลับไปที่แบบปกติกันนั่นเองนะครับซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เราสามารถทำการออกจาก quest กันได้ แล้วถ้าหากว่าเราใช้วิธีการนี้ทำการกดออก quest ในตอนที่ทำการจบ quest แล้ว แล้วก็กำลังจะมีอยู่ในช่วงที่แบบเป็นการสรุป rank ตอนจบ มีการบอกของรางวัลที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะเป็นการ skip ออกมา และเราก็จะสามารถอาออกมาได้ทันทีแล้วก็ได้รับของรางวัลกันด้วยนะครับคือเรื่องกับตัวของรางวัลที่แบบว่าได้รับจากในตัว quest เนี่ยมันได้รับกันมาแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงหน้าที่เป็นการรับเฉยๆนะครับซึ่งเราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการออกมาเพื่อที่จะรับเรื่องของ item ได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะได้สามารถลง quest ต่อไปได้ในทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแบบปกติที่เป็นการเปิดหน้าเมนูนะครับแต่ก็จะมีวิธีที่เราสามารถกดออกมาได้ไวกว่านี้อีก โดยการเปิดเรื่องเกี่ยวกับตัวหน้า Quick Menu นะครับ ก็คือเรื่องกับตัว Quick Menu นะครับ ถ้าหากว่าปุ่ม Default เนี่ย มันจะเป็น เอฟ เก้า ไม่ก็เป็น เอฟ สอง นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าด้วยนะว่าเรามีการตั้งค่ากดปุ่มยังไงกันบ้าง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแบบเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันละกัน โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ global กันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงวิธีการตั้งค่าเปิดตัว Quick Menu แบบนี้กันก่อนกันละกันนะครับ ซึ่งตัวหน้า Quick Menu แบบนี้นั้น เราก็สามารถทำการตั้งค่าปุ่มเปิดได้เหมือนกันนะ โดยการมาที่หน้าเมนู System Control Setting แล้วก็เลือกหัวข้อ Setting เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวคีย์บอร์ดก่อนกันละกันนะครับ แล้วก็หัวข้อบนตรงนี้ให้เลือกเป็น shortcut นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมี shortcut ที่เราสามารถทำการตั้งค่า Setting ได้ว่าจะให้แบบเป็นการกดปุ่มอ่าอย่างเช่น อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง จนถึง เอฟ สิบ นะครับ ว่ากดปุ่มนี้จะเป็นการเปิดหน้า main menu นะ เปิดหน้า Character เปิดหน้า Equipment อะไรประมาณนี้ก็คือสามารถทำการตั้งค่าปุ่มได้แบบอย่างอิสระกันเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Quick Menu อยู่ด้วย ก็สำหรับคนที่แบบว่าต้องการจะกดปุ่มนี้เนี่ยเป็นการเปิดหน้า Quick Menu ก็สามารถทำการตั้งค่าใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นผมเนี่ยผมจะไม่ตั้งที่ในตัวคีย์บอร์ดนะ ผมจะไปตั้งค่าในตัวเมาส์แทนนะครับ คือเมาส์เนี่ยเราใช้ในการคุมตัวละครอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันก็จะมีปุ่มหนึ่งที่ว่างอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นอ่า wheel click ก็คือจะเป็นการกดปุ่มลูกกลิ้งตรงกลางเมาส์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมได้เป็นการตั้งค่าว่าให้เป็นการเปิดตัวหน้า Quick Menu ส่วน action ที่สามเนี่ยก็ย้ายไปที่ตรงปุ่มด้านข้างเมาส์แทนนะครับ ซึ่งนี่ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เรามีการใช้งานกันเลยนะว่ามีปุ่มด้านข้างหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยมี สอง ปุ่มไหมก็สามารถทำการตั้งค่าอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยได้อิสระกันเลยนั่นเองนะครับ โดยการมาที่อ่าตรงส่วนนี้แล้วก็เลือกเป็น Quick Menu เนี่ยก็คือสามารถกดลูกกลิ้งมาตรงกลางเพื่อเป็นการเปิดตัวหน้า Quick Menu แบบนี้กันได้ในทันทีกันเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการตั้งค่าเปิดตัว Quick Menu นะอ่ะแล้วก็ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับตรงหน้า Quick Menu กันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบอ่า Basic Type เลยเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับตรงหัวข้อ Quest Info นั้น ก็คือสามารถกดจากตรงนี้กันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเข้า Quest ก่อน เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ มาทีนี้เมื่อเราต้องการจะยกเลิก quest ออกจาก quest กันนะครับ ก็คือสามารถทำได้โดยการเปิดตัว Quick Menu ขึ้นมา แล้วก็มาที่ตรงหัวข้อที่ สาม ที่เป็น Quest Info นะครับ ก็คือสามารถมาที่หน้ารายละเอียดของตัว quest ได้ โดยการกดแค่ Quick Menu แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ ก็สามารถเข้ามาได้ในทันทีกันเลยนะครับ แล้วก็สามารถกด Abandon Quest เพื่อทำการออกจาก quest กันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่เป็นวิธีการที่เราก็สามารถกดออกจาก quest ได้เร็วมากขึ้นจากเดิมที่แบบว่าต้องแบบเปิดหน้าเมนูนะ มาที่หัวข้อ Task Quest มาที่ Quest Info มาที่ Abandon Quest เนี่ยมันก็จะหลายต่อนั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ว่าเร็วแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีเร็วกว่านี้อีกนะครับ ก็คือเป็นการใช้ตัว Quick Menu นี่แหละ แต่ว่าต้องเป็น Quick Menu ที่เราต้องมีการ custom มานั่นเองนะครับ โดยการกดอ่า Quick Menu เปิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมแล้วก็กดปุ่ม Shift มันจะมาที่เรื่องเกี่ยวกับ Layout Selection ได้ ก็คือจะเป็นการที่เราสามารถปรับแต่งเรื่องกับหัวข้อ Quick Menu เนี่ยได้อย่างอิสระนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีที่ตรงอ่า Customize Layout หนึ่ง นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสามารถใช้กันแบบทุกคนกันเลยนะ แต่ถ้าหากใครที่มีพรีเมียมเนี่ย ก็คือสามารถเปิดด้านล่างตรงนี้เพิ่มเติมแบบว่า Setting แยกจากกันได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าสายฟรีเนี่ยก็จะได้เหมือนกันนะ โดยการมาที่หัวข้อตรงนี้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยมาที่ส่วนของ Edit นะครับ ก็คือกดเข้าไป แล้วเลือกข้อที่สองที่เป็น Edit แบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำการปรับตำแหน่งหัวข้อเนี่ยได้อย่างอิสระกันเลยนะครับ ว่าอาจจะให้เรื่องกับตัวหัวข้อนี้เนี่ยไปอยู่ด้านบนนะ จะให้ตรงนี้ไปอยู่ข้างล่างก็คือสามารถทำการตกแต่งกันได้ แล้วก็ยังมีการ add เรื่องเกี่ยวกับหัวข้อเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งทีนี้หัวข้อที่เราจะมาเพิ่มกันนะครับ ก็คือด้านบนตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกไปเป็นตรงหัวข้อ Task กับ Quest แล้วก็จากนั้นนะครับนี่ มันจะมีตัวปุ่ม Abandon Quest อยู่กันด้วยนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มปุ่มยกเลิก quest เนี่ยเข้ามาที่ตรงหน้า Layout ของ Quest Menu ได้ในทันทีกันเลยนะครับอ่าเมื่อทำการเลื่อนมาแบบนี้ปุ๊บ จากนั้นก็ทำการเลื่อนไปที่ด้านบนสุดได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราเลื่อนมาด้านบนด้านบนสุดแบบนี้เนี่ย ก็คือเวลาที่เรากด Quest Menu ปุ๊บ ก็คือมันจะอยู่ในหัวข้อแรกกันไปเลยนะครับอาจทำการกดปุ่ม Confirm แล้วก็ทีนี้เมื่อเราทำการเปิดหน้าเมนูนะครับ จะเห็นว่าหัวข้อ Abandon Quest เนี่ยมาอยู่ในหัวข้อบนสุดเลยใช่ไหมอ่ะทีนี้เราก็กลับเข้าไปใน quest ครั้งหนึ่ง กลับมาใน quest อีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดเรื่องเกี่ยวกับ quest เมนูขึ้นมา แล้วก็จากนั้นนะครับ ก็ให้เอื้อมมือไปกดที่ปุ่ม Enter แล้วก็กด Enter อีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็คือสามารถออกจาก quest กันได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยการกดแค่ Quick Menu อันที่หนึ่งกด Enter ครั้งที่สอง กด Enter ครั้งหนึ่งครั้งที่สามเนี่ย กดแค่สามที ก็คือสามารถออกจาก quest กันได้เลยนะครับ เวลาที่เราจะแบบอ่าไปฟาร์มอย่างเช่น ในตัว Limited Quest จะเป็นหอคอยลูเชลูหรือว่าจะเป็น Urgent Quest ที่เราได้หลาย ๆ ครั้งเนี่ย เวลาที่ทำการจบตัว quest ไปแล้วปุ๊บ เราก็สามารถทำการกดนี้เพื่อที่จะออกจาก quest ได้ในทันทีนั่นเองนะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นวิธีการออกจาก quest กันอย่างรวดเร็วในตอนสุดท้ายที่กำลังจะคิดเรื่องเกี่ยวกับคำนวณ rank แล้วก็มีการได้รับของรางวัลกันมานะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการออกตรงช่วงนี้ได้เพื่อที่จะออกจาก quest มา แล้วก็รีบลงรอบต่อไปในทันทีนะครับเพื่อแบบเป็นการประหยัดเวลากันไปเลยเนอะแล้วก็ตรงนี้จะมีสีต้องอาย้ำเตือนกันอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าหากว่าเรากดออกเร็วเกินไปตอนที่ quest ยังไม่จบเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการออกจาก quest โดยที่เราจะไม่ได้รับของรางวัลอะไรกันมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำการกดเรื่องเกี่ยวกับหน้า Quick Menu แล้วก็จะทำการกด Abandon Quest เนี่ยก็ขอให้ชัวร์ว่าเป็นการออกในตอนที่มีการจบ quest แล้วจริงๆ แล้วก็จะเป็นการคิดเรื่องเกี่ยวกับตัวของรางวัลกันต่อไปนะครับถึงจะสามารถออกจาก quest ได้แล้วก็รับของรางวัลกันมา แล้วก็อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวของรางวัลเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ตรงส่วนนี้นะครับคือความเป็นจริงแล้วเนี่ยของรางวัลนะครับมันจะย้ายมาอยู่ในตัวคลังของตัว quest ก็คือไอ้ทุกชิ้นที่เราได้รับกันมาเนี่ยมันจะมาอยู่ที่คลังคลังนี้ แล้วเราก็สามารถทำการหยิบออกมากันได้หรือว่าอ่าตรงนี้นะครับจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนอยู่ด้วยก็คือเป็นการกดอ่าหน้าเมนู กด Tab แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถทำการเปิดเรื่องเกี่ยวกับตัวคลัง quest ที่มันจะมีเรื่องของตัว item เนี่ยอยู่กันได้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ถ้าหากว่าใครที่ลงแบบเป็นปาร์ตี้นะครับทุกคนในปาร์ตี้ต้องเคลียร์ของในช่องนี้ให้หมดก่อนนะครับคืออันเนี้ยถ้าหากว่ายังมีใครบางคนเนี่ยยังเคลียร์ item ไม่เสร็จนั้น ก็จะไม่สามารถทำการเปิดตัว quest ต่อไปได้นะครับคือจะเป็นว่าต้องมีการเคลียร์ item ในตรงเนี้ยออกไปทั้งหมดกันก่อนนะครับอ่ะเราก็ทำการเคลียร์ item ออกมาก่อน โอเค ทำการเคลียร์ item เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับตัว item ในตัวคลัง quest เนี่ย ก็จะกลายเป็นศูนย์เท่านี้เราก็สามารถทำการเปิดตัว quest กันได้ แต่ถ้าหากว่ายังมีสมาชิกในปาร์ตี้คนไหนเนี่ยยังเคลียร์ไม่เสร็จนั้น ก็จะไม่สามารถทำการเปิด quest ต่อไปได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชัวร์ว่ามีการเคลียร์ item ทั้งหมดให้เรียบร้อยกันก่อนที่จะมีการเปิดตัว quest ใหม่กันแล้วกันนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกจาก quest กันอย่างรวดเร็วนะครับ โดยการที่มาที่ตรงส่วนของตัวหัวข้อ อ่า info อ่า quest info แล้วก็ทำการกดเรื่อง quest กันได้ แล้วก็จะเป็นที่เด็กที่เป็นการเปิดหน้าเมนูอย่างรวดเร็วในการใช้เรื่องเกี่ยวกับคำสั่งตัว quick menu แล้วก็สามารถทำการอ่า custom อ่าเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อที่เป็น abandon quest เนี่ยเข้ามาที่หัวข้อแรกได้เลย ก็คือทำการกดหน้า quick menu แล้วก็กด enter เพื่อจะทำการออกจาก quest กันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนออกเนี่ยก็ขอให้ชัวร์ว่า quest มันจบจริง ๆ แล้วนะ ถ้าหากว่าออกมาก่อนเนี่ยเราก็จะเสียการได้แล้วนั้นเนี่ยไปกันเลยนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เป็น trick ที่มาสอนกันในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีที่ใดๆดีๆมาอีกเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาสอนแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน